เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ผ้าป่าข้าวสาร มหาสังฆทานช่วยเหลือสังคมปีที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดป่านันทบุรีญาณสังวราราม ปีนี้ได้กำหนดไว้ที่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็น ช่วงเวลา ที่เราจะเปิดรับข้าวสารจากผู้ใจบุญทั้งหลาย ทั้งข้าวสารเจ้าข้าวสารเหนียว เพื่อมารวบรวมกันเพื่อสร้างเป็นเจดีย์ข้าวสาร ประกอบกันขึ้น และได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้ ได้มีผู้ใจบุญทั้งหลายได้นำข้าวสาร ทั้งข้าวสารเจ้าข้าวสารเหนียวมาจำนวนมากมาย เพื่อร่วมใจกันในการช่วยเหลือสังคม ในการนำกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งทั้งหลายนั้น ไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงโดยผ่าน สาธารณสุขจังหวัดน่าน และพมจ.จังหวัดน่าน อสม.จังหวัดน่าน และมอบให้กับโรงเรียนต่างๆ มากถึง เจ็ดสิบ กว่าโรงเรียน และวัดต่างๆอีก สามสิบ วัด ซึ่งเป็นการแบ่งเบาภาระต่างๆในการช่วยเหลือสังคมร่วมกัน ก็ขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธา ที่จะมีหัวใจเสียสละเพื่อสังคมร่วมกันในการทำงานเพื่อสืบต่อ ความผาสุกของสังคม ร่วมเป็นกำลังใจสนับสนุนโครงการผ้าป่าข้าวสาร มหาสังฆทานช่วยเหลือสังคมร่วมกันต่อไป โดยรับข้าวสารตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีหัวใจในการทนุบำรุงรักษาไว้ซึ่งความผาสุกแห่งสังคมสืบไปเจริญพร